สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ ชุดเดิมอะไรยังเดิมๆอยู่นะคะ ก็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 ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อยากคุยต่ออีกนิดนึงสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ของคุณป๊าป๊ามาม้านะ ในกรณีที่ลูกของเราไม่ค่อยขยันนะคะ ให้สังเกตดูด้วยว่าในนั้นนะคะ ในเบอร์ของน้องๆที่เขาถือกันนะคะ เขา ถ้าเขาใช้เลขคุณหนู หกห้าเนี่ยเป็นเลขที่ดีมากนะคะ แต่ควรจะมีคู่เดียว ในกรณีถ้าสมมติว่าลูกเรามีสองคู่หรือสามคู่ไอเนี้ยจะแรงไปละหกห้าหกห้ารัวๆหรือหกห้าหกหรือห้าหกห้าแบบนี้ค่ะ เด็กค่อนข้างจะเอาแต่นอนนะคะ เด็กจะไม่ค่อยไม่ค่อยลุกขึ้นมากระตือรือร้นอย่าว่าแต่เด็กเลยค่ะ ผู้ใหญ่ก็เป็นค่ะ อ่า อันนี้ผู้ใหญ่ก็เป็น อันนี้ให้สังเกตสังเกตด้วยตัวของท่านเองด้วยนะคะ ไม่ต้องเชื่อแพรทั้งหมดแค่เราเปิดใจคุยกันดู แล้วเท่าที่แพรวิเคราะห์ให้กับลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆที่มาปรึกษา ส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหาเรื่องพวกนี้จริง แล้วก็เก้าหกเก้า เก้าหกเก้าหกเก้าหกพวกนี้ก็จะไม่ active ไม่ active เหมือนกันค่ะ จะค่อนข้างที่จะขยันวันเว้นวันอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ แล้วก็ควรจะมีแค่คู่เดียวพอ แล้วก็สี่หกสี่นี่ก็ friendly เกินไป อันนี้ก็จะเยอะเกินเอาแต่เล่นเกินถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างเหมือนรถขายโออันนี้ก็ไม่ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพยายามอย่าอย่าจัดเลขแบบเลขหาบเลขเบิ้ลอะไรให้ลูก เพราะว่าเรายังเรารู้ไม่จริงว่า มันควรที่จะใช้ใช้ในกลุ่มไหนจัดเป็นคู่ๆไปดีกว่าค่ะ บางครั้งการที่เราเอาไปลงเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นคู่ดีคู่ดีคู่ดีก็ต้องดูด้วยว่า พอเอามาประกอบกันแล้วอ่ะ มันขาดเสน่ห์หรือเปล่า มันเป็นเลขคนแก่หรือเปล่า เลขคนปฏิบัติหรือเปล่า สมถะหรือเปล่า กระตุ้นลูกขึ้นหรือเปล่า อย่างนี้ด้วยค่ะ อย่างกรณีที่เก้าเจ็ดเก้าหรือเจ็ดเก้าเจ็ดอันนี้ลูกเราจะพูดวนไปวนมา อันนี้จะจะไม่ จะ ไม่ใช่ว่า มันในดีมีเสียในเสียมีดี แต่แพรมองว่าอย่าเพิ่งใช้เลยค่ะ เพราะว่าเก้าเจ็ดเก้าจะพูดวนไปวนมาบางครั้งคนไม่เข้าใจภาษาที่เราพูดสื่อสารไม่ได้เด็กก็จะหงุดหงิด เด็กจะมีปัญหาเปล่าๆ อันนี้ในกรณีที่แบบเป็นห่วงกันนะคะ เป็นห่วงน้องๆ คุณหนู ลูกหลาน ลูกหลานท่านก็เหมือนลูกหลานของแพรนะคะ ก็ช่วยๆกันดูแล แล้วก็ค่อยๆค่อยๆช่วยกันดู ว่ามีพลังงานของดวงดาวที่ส่งผลกับตัวเลขที่เราถือในมือถือเนี่ย เพราะฉะนั้นในมือถือที่ส่งผลกับเรารุนแรงก็เพราะว่ามันเป็นคลื่นคลื่นไฟฟ้า ถ้าท่านมีเครื่องมือตรวจจับจริงๆแล้วอ่ะโทรศัพท์เขาจะไม่ไว้ใกล้ตัวเลยตอนนอน เพราะว่าคลื่นมันจะไปทำลายสมอง เพราะว่ามันจะมีแบบอย่างที่อาจารย์เขาสอนนะคะเขาเอามาถ่ายให้ดูอ่ะมันจะมีคลื่นแบบตลอดเวลาเลยอะค่ะไอเนี้ยความถี่เนี้ยรบกวนสมองทำให้เราหลับหลับไม่จริง อันนี้ก็ทำให้แบบว่าเด็กพักผ่อนไม่เพียงพอด้วย ก็จะมีปัญหากับผู้ปกครอง อ่าก็แชร์แค่นี้ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ